สวัสดีฮะก็วันนี้เราจะมารีวิว EKEN H9R นะฮะเป็นกล้อง Action Camera นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่าเนี่ย เพราะว่า ดูรีวิวคนอื่นๆมา กล่องของผมไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ ก็ซื้อมาจาก Shopee พันกว่าบาทนะฮะ ตอนแรกแกะรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งฮะแต่ว่ามันดูงองแงงงองแงงก็เลย เอาใหม่ดีกว่า อันนี้เป็นแบตนะฮะสั่งเพิ่ม สั่งแยกออกมา สั่งแยก ซื้อเพิ่มอ่ะเออซื้อเพิ่มมาสองก้อน พร้อมที่ชาร์จ ตอนแรกเขาไม่แถมให้หรือเปล่าจำไม่ได้ ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านนะ โอเค นี่เป็นตัวกล้องข้ามไปก่อน นี่เป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จ คู่มือก็ไม่มีอ่ะ งงว่ะ หวั่นใจแล้วว่าใช่ของแท้หรือเปล่า กล่องก็ไม่เหมือนเขา มาดูอุปกรณ์ข้างในฮะ ไม่ซีเรียสนะ เพราะว่าเอาไว้เอิมเป็นติดหมวกเนาะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรนะฮะ นี่เป็นขาจับ กับ แฮนด์จักรยานอะไรพวกนี้ พวกข้อต่อบาบาบาเต็มไปหมด มีสองชุดเหรอ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวจัดไว้ก่อน นี่เอาไว้น่าจะเอาไว้รัด นู่นรัดนี่ฮะ มันแน่นยิ่งขึ้น สายชาร์จ อ๋อสายชาร์จ นี่เป็นนาฬิกาข้อมือ เอ้ย สายรัด เอาไว้ใช้กับรีโมท รีโมทอยู่ใต้กล้อง เดี๋ยวก่อน เอาให้ดูก่อน รีโมทอยู่นี่ เราจะข้ามส่วนของรีโมทไปแล้วกันเนาะ อะไรต่อ เคส แบบไม่กันน้ำนะฮะ นี่ฝาหลังเอาไว้มาเปลี่ยนกัน อันนี้แตก นี่นะ ติดกับหมวก ก็จะประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก ใช้ยังไงวะ ไม่เคยใช้นะเนี่ย เอาจริงๆ นี่เหรอ อ๋อ เฮ้ยดีดีดี เป็น นี่ก็เป็น เอ่ม เรียกว่าไงเนี่ย กล้อง action ตัวแรกของผมเลยนะฮะ โอเค วันดี ดูที่ตัวหลักกัน แกะเคสออกมาก่อน เอา แกะไงวะ ลืม นี่ เคสอันนี้กันน้ำนะฮะ เทออกมา แต่ว่ามันจะไม่ระบายความร้อนเท่าไหร่ อันนี้ต้องลอกออกใช่ไหมโอเค อืม อันนี้ใส่เมมไปแล้วครับ เมมกดไปทีนึงก็จะเด้งออก อันนี้เป็นเมมที่แถมมาให้ สามสิบสองกิกนะฮะ ทำไมไม่โฟกัส ทำไมไม่โฟกัส โอเค ใส่ไปก่อน ปุ่มเปิดเครื่องอยู่นี่นะ ก็เป็นปุ่มเข้าเมนู อะไร ออกจากเมนูก็จะใช้ปุ่มนี้ อันนี้เป็น ปุ่มอัด ปุ่มถ่ายก็เป็นปุ่มตกลงด้วยนะ อันนี้เป็นขึ้นลง โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูพร้อมกันว่าของแท้หรือเปล่า เอากดผิด อืม เนี่ย ตอนแรกผมตั้งค่าไปแล้ว ตั้งค่าปิดเสียงไว้ โอเค นี่ฮะ มันก็จะ เมมสามสิบสองคลิก อัดได้สามชั่วโมง เกือบสามชั่วโมงครึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอเช็ค Wi-Fi ก่อนว่ามีหรือเปล่า กดปุ่มลงค้าง อ่ะ เอามีเว้ย เออ มี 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 ช่างมัน โอเค มี มี มีก็มี มีก็ดีนะฮะ อืม มาที่กี้ก่อน จุ๊บ เปิดเครื่องมาโหมดแรกเลยนะคือถ่ายวิดีโอนะฮะ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นเปลี่ยนโหมดเป็นถ่ายรูป อันนี้เป็นถ่ายต่อเนื่องนะฮะ อันนี้เป็นตั้งเวลาถ่าย โอ้ลืมบอกสเปคนะฮะ ความละเอียดของกล้องนะ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะฮะ แล้วก็สามารถถ่าย โฟร์ เค สูงสุด โฟร์ เค สามสิบ frame rate นะฮะ ทำไมมันไม่มีสเปคอะไรบอกในกล่องเลยวะ งงมาก โอเคปะ เราไปลองตั้งค่ากันดีกว่า รีบทำรีบนอนเพราะว่าดึกแล้ว อ่ะ พอกดต่อมาอีกปุ๊บก็จะเป็นปุ่มตั้งค่ากดเข้าไป เอาเป็นภาษาอังกฤษดีกว่า จะได้ง่ายๆ โอเค มามาเริ่มกันใหม่ เนี่ยเนี่ย กล้อง จะหลุดเนี่ย มาวิดีโอ อันนี้เป็น Full เอช ดี นะฮะ หกสิบ พี เอ้ย หกสิบ เอฟ พี เอส กับ สามสิบ เอฟ พี เอส เห็นเขารีวิวเขาบอกว่าให้ใช้ กล้อง Action Cam นี้ให้ใช้ สามสิบ ก็พอนะฮะ พอใช้ หกสิบ คนดูจะเวียนหัว สี่ เค ได้ สามสิบ นะฮะ สองจุดเจ็ด เค เจ็ดร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยเหรอ โหดไป เอา เอาอะไรดีอะ อืม เอา สามสิบ แล้วกัน มันไม่มีกันสั่นนะ เออ รุ่นนี้ไม่มีกันสั่น แล้วก็กล้องมันจะเป็นเลนส์วายอะ ลูปนะก็คือ ถ้าเมมเต็มแล้วก็อัดทับซ้ำอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ออฟแล้วกันเนาะ time อ๋อ เวลาให้มีเวลาในคลิปในภาพไหมนะ ก็ไม่แล้วกัน ผมไม่ชอบ อันนี้เป็นปรับแสงนะฮะ นี่เลือกความละเอียดก็เอา ยี่สิบ พี ไปแล้วกัน สามช็อต ก็คือถ่ายต่อเนื่อง โหมดถ่ายต่อเนื่องฮะ ถ่ายได้สามช็อต แบบกดทีนึงถ่ายได้สามรูป เออ time lapse time lapse time lapse ก็วิดีโอความเร็วอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ เปิด time lapse อันนี้เอาเป็น ออโต้แล้วกันเนาะ ค่าอะไรอ่ะ เฮิร์ต อันนี้ไม่รู้ ตั้งวันเวลา โอเค อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะฮะ เสียงของกล้องนะฮะ เสียงถ่ายรูป เสียงเปิดเครื่อง นี่ อันนี้ผมปิดไว้ เพราะผมไม่ชอบ เขินเขินเวลาถ่าย อันนี้กลับกล้องนะฮะ พอกลับแล้วปุ๊บ สมมติเราถือกล้องเงี้ย ตัวจอมันจะพลิกกลับหัวอย่างนี้นะ อันขี้เกียจลองให้ดู โนไปแล้วกัน Screen Saver ก็คือเวลาพักหน้าจอนะฮะ ก็ตั้งไว้เท่าไหร่ เอาสามนาทีแล้วกัน คือพักหน้าจอนะ สามนาทีไม่ทำอะไรก็พักหน้าจอ เอ้ย พักหน้าจอหนึ่ง หนึ่งดีกว่า อ่า มาต่อกันที่โหมด power นะ ก็คือเราไม่ได้ใช้งานกี่นาทีแล้วเครื่องจะปิดไปเลยนะ ก็เอาเป็นสามแล้วกัน ไม่เยอะไป format ก็คือล้างเมมนะฮะ ประมาณนั้น reset ก็คืนค่าโรงงานนะฮะ เวอร์ชัน เออ เป็น H เก้า อาร์ เวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง นะฮะ ไม่รู้ว่าเวอร์ชันล่าสุดคืออะไรอ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวจะไปลอง จะไปลองถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน นี่เป็นวิดีโอนะ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูพวกรูปพวกวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะ ก็คือกดขึ้นนะ กดปุ่มขึ้นปุ๊บ อ่า นี่เป็นวิดีโอที่ถ่ายไว้นะฮะ กดปุ่มเปิดปิดเครื่องก็จะออก แล้วก็กด อันนี้คือรูปถ่าย ยังไม่มีนะฮะ โอเค จะลองถ่าย ดูสักหน่อย ตึ๊ดตึ๊ดวิดีโอ เนี่ยเดี๋ยวไปลองใช้งานข้างนอกกันดูนะ ทั้งกลางวันกลางคืนเลยเดี๋ยวจะมารวมไว้ในคลิปให้ดูแล้วกัน นะฮะก็นี่ก็จะเป็นเสียงจากกล้องโดยตรงนะ เพราะมันต่อไมค์ไม่ได้เนาะ แล้วก็ น่าจะประมาณนี้นะ เสียงไม่ได้ใส่เคส ถ้าใส่เคสเสียงน่าจะเบากว่านี้นะ ดูว่ามันเป็นเลนส์วายนะ ก็เลย ดูโค้งๆหน่อย ถ้าอยู่ใกล้ๆ หรือเปล่า งั้นเดี๋ยวลองใส่เคสดูดิว่าจะมีเสียงไหม อ่า อันนี้ก็ใส่เคสเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูซิว่าเสียงจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี้อัดที่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ frame rate นะฮะ อ่า ทีนี้เราก็จะมาดูการใช้งานกับรีโมทบ้างนะฮะ ก็ เปิดเครื่องแล้วเห็นเขาว่า ใช้ได้เลยนะ ไม่ต้องเชื่อมต่อเลย เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องดึงไอ้นี่ออกก่อน โอเค ดึงแล้ว ไหนลองดูสิ สีแดงคือ ไม่โฟกัส สีแดงคือ เอ่อ ถ่ายรูปนะ สีเขียวคือถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวลองดูที่ถ่ายรูปป่ะ กดได้เลย เออ กดได้เลยว่ะ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ปึ๊บ อ่ะ ไหนลองวิดีโอบ้างดิ เราไม่ต้องกดเปลี่ยนโหมดในกล้องเลยนะ เออ อัดอยู่ กดหยุด เออ เจ๋งเจ๋ง โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับแอปที่ใช้กับตัวกล้องก็จะเป็น นี่ฮะ อี ซี ไอ Cam นะฮะ ก็ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะฮะ แล้วก็ Google ใช้ได้เพราะ Android หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่า iPhone มีหรือเปล่านะฮะ อ๋อ ได้ได้ได้ มีเขียนอยู่ iOS Android iOS โอเค ก็ โดยรวมแล้วผมว่ามันก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็ถ้าจะเอามาถ่ายคลิปจริงจังก็ไปเล่นพวก Gopro ดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เอามาไว้กันอุบัติเหตุอะไรต่างๆ ก็ถือว่าช่วยได้แล้วกัน นะฮะ บ๊ายบาย ก็แล้วเจอกันคลิปต่อไป